สำหรับพี่น้องชาวคุ้มวัดป่าเรไรนะครับ ผู้ให้การสนับสนุน โรงเรียนเทศบาลวัดป่าเรไร วิทยาลัยเทคโนโลยีร้อยเอ็ด และชุมชนวัดป่าเรไรครับ ขอขอบพระคุณ ผู้ให้การสนับสนุน ขบวนสืบสานตำนานเทียนพรรษา คุ้มวัดป่าเรไรนะครับโรงเรียนเทศบาลวัดป่าเรไรเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด วิทยาลัยเทคโนโลยีร้อยเอ็ด ชุมชนวัดป่าเรไรครับ
ครับจากเสลี่ยงเทียนแล้วก็จะเป็นการรำถวายเทียนนะครับ
อันนี้เป็นขบวนสุดท้ายเป็นชุมชนสุดท้ายชุมชนที่ 14 ที่มาร่วมสืบสานตำนานเทียนพรรษาร้อยเอ็ดในปีนี้นะครับ
ก็อย่าลืมนะครับพี่น้องทุกท่านนะครับที่มาร่วมสืบสานตำนานเทียนพรรษาร้อยเอ็ดนะครับก่อนกลับบ้านนะครับท่านสามารถที่จะไปหล่อต้นเทียน
ครับเคลื่อนเลยครับ
ถวาย พระเก้าวัดนะครับเทียนเก้าต้นนะครับเชิญนะครับ ที่บริเวณปรำพิธีฝั่งทิศตะวันตกนะครับใกล้ๆกับเวทีกลางแจ้งนะครับผม ไป
ด้วย สุดยอดมากครับ
เอารำถวายเทียนมาแล้ว ก็ใช้จังหวะลำเพลินนี่แหละนะครับสุดยอดของดนตรีอีสาน เสียงพิณเสียงแคนนะครับก็จะกล่อม จิตใจของท่านนะครับให้มีความเบิกบานสดชื่นนะครับ
ครับจากขบวนฟ้อนรำนะครับริ้วขบวนฟ้อนรำก็จะเป็นขบวน ชุมชนร่วมใจ สดสวยงดงาม พี่น้องชาวคุ้มวัดป่าเรไรยิ่งใหญ่มากครับขอบคุณ ในความเสียสละแรงกายแรงใจมาร่วมสืบสาน ตำนานเทียนพรรษาในปีนี้คร ทุกท่านเป็นผู้มีส่วนสำคัญในการทำให้งาน ประเพณีสืบสานตำนานเทียนพรรษาร้อยเอ็ดในปีนี้สำเร็จ บริบูรณ์ตามวัตถุประสงค์ ที่ทางคณะกรรมการ ตั้งเอาไว้ 6 ประการนะครับ ต้องขอบพระคุณเป็นอย่างสูง คณะกรรมการตระหนัก ซาบซึ้ง ถึงความตั้งใจ ความเสียสละ และแรงศรัทธาที่ทุกท่านมีต่อพระพุทธศาสนา ความตั้งใจที่จะร่วมแรง ร่วมใจในการสืบสาน ขนบธรรมเนียมประเพณีและวัฒนธรรมอันดีงามของพวกเราชาวร้อยเอ็ด เพื่อให้เป็นมรดกทางวัฒนธรรมให้กับลูกหลานของพวกเราสืบต่อไป สวยงามจริงๆครับ โอ้เป็นขบวนปิดท้ายที่ งดงามจริงๆ ครับดูแล้วก็ชื่นใจ ขอบคุณครับขอบคุณทุกท่านขอบคุณจริงๆ ในที่สุดความ เพียรพยายาม ความอดทน ความสมัครสมานสามัคคี ด้วยแรงศรัทธาที่มีต่อพระพุทธศาสนา จากขบวนแห่ทั้ง 14 ขบวนก็ได้เสร็จสิ้นลง อย่าง สมบูรณ์ขอเสียงปรบมือให้กับพี่น้องชาววัดป่าเรไรครับโอ้ยอ่อนซ้อนครับ พี่น้องครับ เพื่อให้พิธีการ กิจกรรมหรือพิธีกรรมได้ ทุกท่านได้รับอานิสงส์แห่งบุญกุศล ในการมาร่วมสืบสานตำนานเทียนพรรษา มากยิ่งขึ้นโอกาสนี้ขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับไปร่วมหล่อเทียนพรรษาโบราณ ร่วมกับคณะกรรมการจัดงานนะครับที่ประรำพิธี เป็นครั้งเดียววันเดียวของปีนะครับที่ท่านจะได้ร่วมประกอบพิธีนี้ เมื่อ รู้สึกว่าจะเป็นต้นเทียน9ต้นใช่ไหมท่านอาจารย์นะครับเสร็จแล้วคณะกรรมการก็จะได้นำไปทอดถวาย9วัด
ครับเก้าต้น ครับ
นะครับ
เป็นกุศลครับ
เป็นสิริมง